สวัสดีครับ FC แล้วก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาเปรียบเทียบจอของ Samsung A50 ให้ดูนะครับว่างานที่เป็นงานแท้กับงานที่เป็นงาน ไม่แท้มันต่างกันยังไง ต่างกันเยอะไหม การใช้งานแตกต่างกันไหม วันนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนจอที่ไม่ใช่งานแท้นะครับ เราก็เลยต้องลองให้ดู กับงานแท้มันก็ต่างกันสำหรับช่างนะมองคนละอย่างเลย ก่อนอื่นนะครับแกะออกมาหมดแล้วแกะน็อตเสร็จเรียบร้อย เอาตัวครอบออก คราวนี้เราก็แกะตัวครอบนี้ออกนะครับ วิธีการแกะก็จะมีตรงซิมที่จะแงะได้นิดหนึ่งนะ มันจะเป็นพลาสติก ที่แบบมีความยืดหยุ่นนะครับตัวนี้ไม่ค่อยหัก เมื่อเราแกะออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเจอเครื่องนะครับไหนยกออกเลย ติดนิดหนึ่งเห็นไหม เจอเครื่องเจออะไรไม่ต้องคิดอะไรมากครับจอที่มาใหม่จะมาทั้งชุด เปลี่ยนจอรุ่นนี้ไม่ต้องติดกาวนะครับ เพราะว่า จะเป็นจอแท้หรือจอไม่แท้ก็มาทั้งชุดทั้งนั้นนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันอยู่สักประมาณ 200-300 บาทนะ คราวนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับตัวนี้เป็นจอแท้ที่ผมรื้อออกจากตัวเครื่องนะฮะ จะเปรียบเทียบให้ดูแล้วก็ชี้ความแตกต่างให้เห็น จุดแรกก็คือตัวนี้ครับเซ็นเซอร์นิ้วมือจอแท้ก็จะมีรูทะลุขึ้นไปที่จอนะครับ ทะลุผ่านอ่านนิ้วมือตรงนี้ได้เวลาเราสแกนนิ้วมือนะครับ นี่ก็คือเป็นรู จุดที่2ก็คือเซ็นเซอร์ข้างบนครับเวลาโทรแล้วก็มันจะตัดแสงเองนะครับ โอเคมาประกอบจอไปด้วยผมจะอธิบายให้ฟังด้วยนะครับจอที่เป็นงานไม่แท้เนี่ย ตัวกระจกจะบางแล้วก็ ขอบของจอนี้จะลบเหลี่ยมลบมุมไม่ค่อยสวยเหมือนของแท้นะครับตามขอบขอบกระจกถ้าของแท้นี่จะลบหลบมุมได้สวยนะครับ แล้วก็กระจกตัวของแท้ก็จะหนากว่า นะครับการออกแบบมาสวยเนียนกว่ากันเยอะ และแสงสีภาพนะฮะความต่าง ความคมชัดนะครับของซัมซุงแท้เขาจะคมชัดมากทุกอย่างเลยนะครับในระบบจอ จะแตกต่างจากยี่ห้ออื่น แล้วจอที่เป็นจอไม่แท้เวลาใส่กับเครื่องพวกนี้นะครับการกินไฟใช้งานแบตเตอรี่จะสิ้นเปลืองกว่าจอแท้นะครับนั่นคือจุดสำคัญ การใช้งานทัชสกรีนนะครับความลื่นการสัมผัสจะไม่เหมือนของแท้นะครับ การอ่านปลายนิ้วมือช้ากว่าจอที่เป็นจอแท้เพราะว่า IC จะแตกต่างกัน อันนี้ผมต้องติดเทปกาวนะครับเพื่อให้ แปะกับตัวลำโพงไม่ให้เคลื่อนไหวนะเสร็จแล้วก็เทปกาวนี้ไปแปะตรงที่แบตเตอรี่นะ สองอันไม่ให้แบตเตอรี่ขยับได้ ปกติแล้วของ Samsung ก็จะติดมาแบบหนาแน่นเป๊ะเลย โอเคนะครับอันนี้ก็คือใส่ ตัวสั่นนะครับวางไว้เสร็จแล้วแล้วก็เครื่องใส่เสร็จเรียบร้อย จะมีน็อต ยึดไว้1ตัวนะครับ คราวนี้เรามาดูข้างล่างกันนะครับแล้วก็ใส่แผงตัวนี้ลงไป นะแล้วจะมีน็อตจับตัวเป็นกล้องหัวเซ็นเซอร์ที่จะอ่านสแกนลายนิ้วมือนะ แต่ยังไงก็สแกนไม่ได้นะครับเพราะว่าจอนี้เป็นจอที่ ไม่มีรูให้สแกน การแนะนำของช่างก็คือถ้าใครจะเปลี่ยนนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดหนึ่งก็ได้จอแท้อย่างนี้ ถ้าเราใส่ จออย่างนี้ก็ถือว่าประหยัดประหยัดไปเอาพอได้ใช้นะแต่มันก็ใช้ได้นะครับ คราวนี้ตัวใส่สายเคเบิล ตรงนี้ต้องใส่เข้าร่องนะครับเอาสายเล็กลงก่อนแล้วก็ค่อยใส่สายใหญ่ทีหลัง เข้าตามร่องมัน สายสัญญาณพวกนี้ เล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็นพวกตระกูล S ตระกูลโน้ตก็จะเป็น2สายเหมือนกันอันนี้ก็ A50 ก็เป็น2สายเหมือนกัน ใส่ให้เข้าร่องมันตัวแพรก็เสียบไว้ดีนะครับ เมื่อเสียบจ็อกเก็ตแบตได้เรียบร้อยนะครับเสียบสายแพรเสียบสายเคเบิลอะไรให้เสร็จ คราวนี้เรามาจิ้มเปิดเครื่องแล้วก็ลองจอกันนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ จองานไม่แท้ มีข้อเสียอยู่หลายข้อครับกับจองานแท้ ราคาเกินกันไม่เท่าไหร่นะครับเวลาเปลี่ยน ก็เลือกเอา คราวนี้มาดูการประเมินผล ความเร็วของหน้าจอแล้วก็ ภาพของจอ งาน Samsung เป็นงานที่ใช้ระบบแสงเยอะนะครับถ้าเป็นจอที่ไม่ใช่งานแท้นะดูสังเกตภาพก็รู้ เวลาประเมินผลการสัมผัสการอ่านจะช้านิดหนึ่งเครื่องก็จะทำให้การบูตช้านะครับ อันนี้ก็โอเคคราวนี้มาทดสอบว่า หน้าทัชสกรีนดู ก็ถือว่าโอเคนะครับ กดดอกจัน sharp 0ดอกจัน sharp ร้อยมันขึ้นมานะครับ เป็นหน้าเข้าหน้าตรวจทัชสกรีนนะครับ รอไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็ต้องกดอีกทีหนึ่งนะส่วนมากจะขึ้นช้าอย่างนี้แหละถ้าเป็นจอที่ไม่แท้ แต่สำหรับหลายๆท่านก็ถือว่าประหยัดไปนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วถ้ากดไปที่ทัชนะครับไปที่ทัชเสร็จปุ๊บก็มาวาดดูคนนี้ ก็ใช้งานได้ปกติครับก็มีหลายอย่างที่เป็น จุดด้อยในการใช้งานไม่เหมือนของจริง คือความหมายของเราก็คือว่าจอแท้กับจอไม่แท้นั่นแหละครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มาฝากกันแค่นี้นะครับเปรียบเทียบการใช้งานจอของ Samsung A50 แล้วก็เปลี่ยนจอให้ดู เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ